สวัสดีค่ะอาชัย พี่ทำ สิบหกทับแปด และ ยี่สิบสามทับหนึ่ง ทำได้ไม่หิว แต่กล้ามเนื้อสลาย มีวิธีใดบ้างคะ ที่กล้ามเนื้อจะไม่สลายค่ะ ขอบคุณค่ะอ่ะ ทีนี้ต้องกลับมาดูว่านะครับ เราทำ ไอ เอฟ แล้ว ทีนี้กล้ามเนื้อเราสลายนะครับ ถ้าทำ ไอ เอฟ แล้วกล้ามเนื้อสลาย หนึ่งในนั้นต้องกลับไปดูเลย จริงๆแล้วการทำ ไอ เอฟ ต้องได้ growth hormone growth hormone มันไป protect ไม่ให้กล้ามเนื้อสลายเนาะ ทีนี้ถ้าทำ ไอ เอฟ แล้วกล้ามเนื้อสลาย ตอนนี้ต้องกลับไปดูให้เรามีปัญหาอะไรอะ ทำไมเราเราถึงสลายได้จริงๆ น่าจะเป็นทางเอกที่จะเอา growth hormone มาช่วยป้องกันนะ ใช่ไหมอ่ากลับไปดูหนึ่งนะ คุณนะ นอนโอเคไหม ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ตอนนี้ใช้ให้เป็นเบอร์หนึ่งเลย growth hormone เนี่ย มันออกได้สาม pathway pathway ที่หนึ่งและเป็น pathway ที่สำคัญที่สุดแล้ว คือ pathway ของการนอนหลับ นะครับ เเขาเรียก non sleep eye movement นะคือหลับถึงลึกที่สุดอะ จุดนั้นเนี่ยครับ แล้วยิ่งถ้าอยู่ในเงื่อนไขของ เอ่อ time เวลาของธรรมชาตินะครับ ช่วงประมาณสี่ทุ่ม จนถึง ตีสองตีสามเนี่ย มันเป็นช่วงนั้นอ่ะมันเป็นช่วงที่ถ้าคุณหลับลึกบริเวณช่วงนั้นนะครับ มันจะเป็นช่วงที่ร่างกายคุณจะสร้าง growth hormone ได้มีประสิทธิภาพสูงสุด growth hormone ตัวนี้สำคัญมาก มันป้องกันการสูญเสียกล้ามเนื้อและซ่อมแซมกล้ามเนื้อด้วยนะครับ นี่คือ growth hormone ที่ สุดยอดที่สุดแล้วนะสุดยอดที่สุดแล้ว แต่เรายังได้มาอีกสอง pathway มาเสริมหนุนเข้าไปอีกนะครับ pathway ที่สองก็คือ กระบวนการทำ fasting นะฮะกระบวนการทำ fasting แต่ทีนี้ไอ้ growth hormone pathway ที่สองเนี่ยในกระบวนการทำ fasting เนี่ย ถ้าสมมุติว่าร่างกายคุณอยู่ในสภาวะความเครียดนะ พอคุณเครียดมากๆเนี่ยมันเกิดอะไรรู้ไหม คุณเนี่ยนะครับ ร่างกายอ่ะมันจะรีบสร้างน้ำตาล สร้างเองเลยนะ สร้างเองเลยไม่ต้องกินก็สร้างเอง รีบสร้างน้ำตาลไปให้สมอง ไปให้ที่ที่ร่างกายเครียดนะ วิธีการสร้างน้ำตาลคือ gluconeogenesis คือการ ไปทำลายกล้ามเนื้อนะฮะไปทำลายกล้ามเนื้อ ให้แตกออกมาเป็นน้ำตาลกลูโคสทำลายโปรตีนในกล้ามเนื้อให้แตกมาเป็นกลูโคส ทีนี้เวลาที่พอกลูโคสมันวิ่งออกมาเนี่ยนะครับอ่าแล้วมันถูกสร้างขึ้นมาเยอะๆเนี่ย growth hormone มันจะมันจะทำงานลดลงเลย น้ำตาลเนี่ยเวลาที่มันถูกถูกเกิดขึ้นจะ pathway ไหนก็ตามในร่างกายเรามา growth hormone มันจะถูกบล็อก นะฮะมันจะถูกบล็อกนะมันจะทำงานได้ไม่มีประสิทธิภาพ ซึ่งถ้าตอนที่คุณทำ fasting อยู่ใน pathway นี้นะ แล้ว คุณดันแบบ เกิดความเครียดขึ้นมานะเครียดนี้ไม่ใช่เครียดจิตใจนะเครียดระดับเซลล์ในร่างกายก็ได้นะเครียดระดับเซลล์ในร่างกายอ่ะ มันก็จะทำให้เกิดกระบวนการสร้างตัวนี้ขึ้นมาซึ่ง growth hormone ในร่างกายคุณเนี่ยมันมีโอกาสที่จะไม่เต็มประสิทธิภาพแล้วนะอันนี้คือ pathway ที่จะเสริมขึ้นมาอ่ะสมมติว่าถ้าชวดตัวนี้ไปนะครับต่อมามีอีก เวลาที่คุณออกกำลังกาย จนถึงขีดที่มันใช้ได้นะไอ้ชัยเลยบอกเลยว่าการออกกำลังกายไม่ใช่ว่าคุณจะได้ growth hormone จริงๆกันทุกคนหรอกนะที่จะเห็นผลนะครับ จะต้องออกกำลังกายหนักเท่านั้น และหนักในที่นี้คืออะไรต้องทำให้เกิดการคั่งของกรดแลคติกในกล้ามเนื้อ นะครับ วิธีพวกนี้คือการออกกำลังกายในกล้ามเนื้อที่เป็นมัดใหญ่ๆ โดยเฉพาะอย่างเช่นต้นขา นะครับอ่าหน้าอก นะหลังอะไรพวกนี้นะครับนะกล้ามเนื้อมัดใหญ่ๆที่ใช้พลังงานเมตาบอลิซึมสูงๆเนี่ยเวลาที่เราเราออกแรงเราใช้พลังงานมากนี่นะครับอย่างต่อเนื่องนะเหมือนกับเวลาเราเล่น weight ใช่ไหมแบบแปดครั้งสิบครั้งหนักๆอะไรเงี้ยครับ มันทำให้เกิดการสะสมกรดแลคติกขึ้นนะครับมันเผาผลาญออกซิเจนไม่ทันไงมันเอาออกซิเจนไปใช้ไม่ทันมันเลยเกิดกระบวนการหมักกรดแลคติกเพิ่มขึ้น การเล่นให้ถึงจุดเมื่อยล้าเนี่ยนะ สุดๆแบบเอ้ยแทบจะเป็นตะคริวอ่ะไอจุดนั้นล่ะครับ จุดนั้นเนี่ยมันจะทำให้เกิดกระบวนการสะสมกรดแลคติกซึ่งจริงๆคุณคุณออกกำลังกายไงมันก็เกิดกรดแลคติกขึ้นแต่มันน้อย ถ้ามันเยอะพอมันจะกระตุ้นขึ้นไปที่สมองของคุณให้หลั่ง growth hormone อย่างแรงเลยแหละมาปะทะกับมันเลยแหละ นะครับทีนี้เสร็จปุ๊บว่าคนที่เข้าใจเรื่องนี้ นะครับ ก็คือเอ่อมาตินนะครับ เจ้าของเวอร์ชัน สิบหกทับแปด ไอ เอฟ สิบหกทับแปด ว่าทำไมเขาต้องเล่นหนักสองเท่าของน้ำหนักตัว นะครับโดยเฉพาะกล้ามเนื้อ compound ขนาดใหญ่เนี่ยนะครับเพื่อที่จะทำให้เกิดระเบิดกรดแลคติกออกมามหาศาลเลยเพื่อไป boost growth hormone ตัวนั้นขึ้นมาอย่างรุนแรงเลย นะครับทีนี้อย่างที่เขาบอกว่า ไอ เอฟ สิบหกทับแปด Lean Gain เนี่ยถ้าคุณไม่ boost growth hormone มาได้เกินกว่าคนปกติจริงอ่ะคุณไม่บึกหรอก มันจะต้อง boost ได้มากกว่าคนปกตินะครับมันถึงจะ lean gain ได้นะครับทั้ง lean ทั้ง gain ได้ต้องมี growth hormone มากมากพอเหมือนคล้ายๆเด็กวัยรุ่นเลยแหละ นะครับมันก็สามารถที่จะอยู่นั้นทีนี้อย่างที่บอกว่าสาม pathway เนี้ยนะครับ ผู้หญิงนี่ยากมากเลยนะ ที่บอกว่าจะเอาให้ถึงขั้นแบบยกสองเท่าของน้ำหนักตัวหรือ หนึ่งจุดหก เท่าของน้ำหนักตัวอย่างเงี้ย นะครับแล้วเล่นแบบโอ้โหแบบตึงจนแบบโอ้โหวางน้ำหนักเสร็จแทบจะร้องไห้อย่างเงี้ยครับมันจะไม่ค่อยเกิดขึ้นในผู้หญิง ซึ่งผู้หญิงถ้าจะหวังผล growth hormone จริงๆอ่ะ pathway ที่คุณจะได้เต็มที่ที่สุดจริงๆแล้วมันคือ pathway ตอนคุณนอนหลับ ที่ดีมีคุณภาพ แล้วก็ fasting แบบคุณภาพ ต้องให้ได้งั้นนะ กล้ามเนื้อจะไม่สลายนะ อ่า อันนี้คือเรื่องของต้องไปดูเรื่องของ growth hormone ของเราเนี่ย มันโอหรือไม่โอนะยี่สิบสาม ยี่สิบสามทับหนึ่งด้วย สิบหกทับแปดด้วย ที่ทำทั้งสองอย่าง แต่กล้ามเนื้อสลายนะครับ อ่า ตรง ตรงนี้ก็คือต้องไปเช็ค เช็คดูนะครับ เรื่องของการออกกำลังกายด้วยว่าได้ออกกำลังกายเปล่า แต่ว่าถ้าทำแต่ สิบหกทับแปด ทำ ยี่สิบสามทับหนึ่ง นอนไม่ดี กำลังกายไม่ถึง นี่ อย่างนี้ก็เสร็จ <laughs> มีโอกาสกล้ามเนื้อสลายได้นะครับ